มื้อนี้ช่วงเช้าเด้อจ้าเพื่อนๆ ช่วงเช้าแม่นันก็เข้าสวนตามปกติ สายๆมาแดดมันฮ้อนจ้า จะพามาเขย่าดอกทุเรียนอีกเหมือนเดิมนั่นแหละ ต้นนี้พร้อมแล้วเนาะ พร้อมเต็มที่แล้ว เมื่อวานนี้ยังเขย่าไม่ได้ วันนี้เขย่าได้แล้ว ข้างบน บรรยากาศยามมื้อเช้าดีดีเด้อจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศตอนเช้า ต้นนี้พร้อมแล้ว พร้อมที่จะเขย่า แต่ก็เขย่าได้ไม่หมด ต้นอื่นก็มีอยู่หลายต้นอยู่จ้า แต่ว่าต้นถัดไปต้นนู้น เดี๋ยวจะพาไปดูเนาะ พาย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะ <coughs> พาเดินมาดู ต้นนี้ยังเขย่าไม่ได้เนาะ ยังเขย่าไม่ได้ มีบ้างนิดหน่อย ช่วงนี้จะไปไหนไม่ได้เลย หาเวลาปลีกตัวไม่ได้เลยจ้ะเพื่อนๆ งานอย่างเดียวเลย แทบจะไม่มีเวลาส่งงานเนาะ ภาพนิ่งภาพหยังก็แทบจะไม่มีเวลาโพสต์เนาะเพื่อนๆ ต้นนี้มีบ้างเป็นบางส่วนพูนอยู่เทิงพุ่นเพื่อนๆ อยู่ข้างบนโน้น ค่อยๆเฮ็ดไปเดี๋ยวมันก็แล้วเนาะจ้ะ งานของเราเนาะ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นที่ว่าดอกบานโรยหมดแล้วเนาะ ต้นแรกที่แม่นันมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูเนาะจ้ะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะร่วง อันนี้เขาเป็นหางแย้แล้วเนาะ เขาเป็นหางแย้แล้วก็ร่วง นี่แหละจ้าที่ว่าเอาไว้เยอะๆนี่มันก็สิร่วงของเขาเองเนาะเห็นปะนี่ เขาก็จะร่วงของเขาเองเห็นไหมข้างล่างเต็มไปหมดเลย ที่เหลือซึ่งจะเป็นของเราเนาะจ้ะนี่เห็นปะเขาร่วงเกือบหมดเลยเห็นไหมนี่ ไม่รู้จะติดสักเท่าไหร่เนาะ ลุ้นทุกช็อตเลย นี่ข้างบนนี่ ที่เหลือก็จะเป็นของเรา ถ้าเขาติดลูกประมาณเท่าลูกพุทราเขาก็จังคอยสิแต่งเนาะจ้ะว่าเออลูกไหนจะรอดหรือจะร่วงยังไง ลูกไหนแข็งแรงสมบูรณ์ไหม เห็นปะไม่รู้จะเหลือกี่ลูกนะ เนี่ย เขาร่วงเองของเขาก็มี เราก็ต้องเผื่อเราไม่ได้เอาไว้พอดีเนาะ เพื่อเพื่อเลือก เพื่อเลือกคัดสรรลูกไหนที่สวยงาม ก็จะประมาณนี้แหละจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งดอกบานอยู่ไฟพูน มีอยู่สองสามต้นเนาะ จะพาไปดูนะคะเพื่อนๆ ทุเรียนต้นนี้ก็ประมาณห้าปีเนาะ อันนี้ก็เพิ่งติดปีแรกจ้ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ปลูกพร้อมกันเนาะ ส่วนต้นใหญ่ถัดไปนู้นคือสิบปีแล้ว นี่ต้นนี้ก็เริ่มบานขึ้นกันจ้ะนี่ เริ่มบานเหมือนกันด้านบนนู่น ก็ค่อยๆเฮ็ดไปละจ้ะ งานของเราเนาะหน้าที่ของเราก็เฮ็ดไป ในแต่ละวันเราก็จะ เวียนว่ายอยู่ในสวนนี่ละจ้ะ ไม่ได้ไปไหนหรอก นี่จ้ะทุกคน ต้นนี้ก็เขย่าได้ เดี๋ยววันนี้แม่นันก็ขอตัวไปทำงานต่อเด้อจ้ะเพื่อนๆเพราะว่างานนี้เยอะแยะเลยทำไม่ทันเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งอีหยังก็จังคอยมาติดตามกันตอนต่อไปเนาะจ้ะ